ดอกเบญจมาศที่ยายวิชำไว้นะคะ วิธีชำชำง่ายๆค่ะ นี่ เด็ดยอดนะคะ ตึ๊บตัดก็ได้นะคะ จะได้ไม่ช้ำ เด็ดยอดนี่ ถ้าเด็ดยอดเขาก็จะยิ่งแตกนะคะ นี่ยายวิก็จะเด็ด เด็ดยอดนี่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าหนาวเขาก็จะออกดอกนะคะ ยายวิก็เด็ดเอาเนี่ย แตกมายายวิก็เด็ด <laughs> ยังไม่ปล่อยให้เขา ออกดอกนะคะ นี่ขยายก่อน เยอะแยะเลย นี่ยายวิก็ชำไว้นะคะ ติดแล้วน่าจะติดแล้วเนี่ยประมาณอาทิตย์ สองอาทิตย์แล้วนี่ นี่ค่ะ ยายวิชำไว้ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะ เสียบลงไปเลยค่ะ นี่ เสียบลงไปเลย แล้วก็แค่รดน้ำให้ชุ่ม แค่นั้น ช่วงนี้หน้าฝนยายวิก็เลยไม่ได้รดค่ะ เพราะว่าน้ำฝนเขาลดให้ เอาไว้ในที่ร่มนะคะ นี่ นี่ค่ะยายวิปลูกเสร็จแล้ว แค่นี้อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวเขาก็ติดแล้วค่ะ